ยายน้อยอยู่ไหน ไหนหนูจะไปไหนลูก เอา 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 เขาเล่นยังไงลูกเขาเล่นยังไง แสน เออเขาเล่นยังไง ใช่เหรอ ใช่เหรอเขาเล่นแบบนั้นเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เขาขึ้นตรงนี้ นี่ขึ้นตรงนี้ แดดส่อง มาเร็วๆ แม่ก็ดูคนอวดผี <laughs> ลูกมานี่ นี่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 มาขึ้นตรงนี้ ขึ้นแล้วก็สไลเดอร์ลงมาเร็วๆอ่ะขึ้นขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้อ่ะลองดู ขึ้นขึ้นมาบนนี้ อ่ะขึ้นแล้วก็นั่งแล้วก็เอาลงมา เฮ้ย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  อ้าว ทำยังไง โอ้ เขาเล่นแบบนั้นเหรอ เขาเล่นแบบนั้นเหรอ จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด หนาวไหมลูกหนูหนาวเหรอคะ โอ้ย เออโอเค กินนมไหม กินนมป่ะ โอ้โหทรงผม กินนมไหมลูก เอานี้ไปเก็บก่อนนี้ให้แม่เท้าเก็บก่อน หืม ไหนพี่วัวอยู่ไหน พี่วัวอยู่ไหน ไม่ใช่ หนูมองไม่เห็นจริงๆอะเหรอ อยู่ตรงนี้ลูก อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้า นี่อยู่ใกล้แม่เนี่ย นี่ไง เอ้า เอ้า เฮ้ย พี่วัว โอ้ย หาเจอ โอ้ย หาไม่เจอ ไหนเอามาให้แม่ดิ โอ้มองไม่เห็นอ่ะล็อกรักพี่วัวไหมเอาให้แม่ เอาให้แม่ เอาให้แม่ โอ้ ขอบคุณครับ พี่วัว เอาแม่เจ็บ อย่าทำแบบนั้น อืม พี่วัวขึ้นสไลเดอร์ เอาอย่าโยนแม่ตีนะ เนี่ยโยนของแล้วนะ นี่นี่ เออ พี่วัวขึ้นสไลเดอร์อ่ะ ฮือฮือ ฮือ ไหนไปหาปลาให้แม่หน่อย ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่ ไม่เอา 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 ไม่เอาครับ ไม่เอา ดีใจหลาย เห็นพี่ ใครมา หนาวนะเนี่ย อากาศหนาวมากๆเลย ครับ อุ๊ยได้อะไรมาอีกแล้วเว้ย
ในห้องไหนคุณหมอ
โอ้ย อ่ะเปิดเปิดให้น้องเล่นด้วยนะ
อุ้ย
ให้น้องเล่นด้วยได้ไหมคะ อ่ะมาเข้ามาค่ะเข้ามาค่ะ อ่ะโอ้ยตายตายอ่ะโอ้ย
อุ้ย
เอาไม่ได้น้องไม่ได้แย่ลูกน้องถือเฉยอ่ะ
อุ้ยยากไก่โอ้ยยากไก่
เอออย่า เออเออเอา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 ยุงเข้าเร็วๆยุงเข้าเร็ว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  เร็วเร็วเร็วมามามาป้าดขวาเอาบับเลยเว้ยเฮ้ย เอาปิดปิดลูกปิดยุงเข้าแม่เปิดยากันยุงก่อน โอ้โหทำไมแย่งของพี่มางั้นอ่ะ เอาให้พี่มีนาเร็ว
เก๋ไปซื้อไส้กรอกมาไหมคะ
เออเออ อันเดินเข้ามาวังหนึ่งคว้าปั๊บหรอ
นี่ไงเอวเอาขออยู่
นู่นน่ะนู่นน่ะวิ่งหนีเขาเลย ซื้ออะไรมากิน
ไอ้นี่แต่ซื้อแต่ไส้กรอกขนมมันเนี่ยแกลองกินดูต้าว่าอร่อยแกเคยซื้ออันนี้ซื้อให้แกเองนะนี่
ขนมอะไรโดนัทบอก
เป็นโดนัทนมสด
โอ้โห
แกเคยกินไอ้แกซื้ออยู่ยโสแกว่ามันอร่อย
เออ
อะไร
เออเข้ามาปุ๊บบับเอาโลด
อ๋อหนูก็ไปขอเล่นด้วยกัน
แย่งของเล่นพี่ นี่ไงนี่ไงให้ไม่กิ๊กแกะให้มีแกนั่งลง
เอ้ย
รู้จักโอ้รู้จักแย่งเขาเนาะของหนูที่ไหนล่ะโอ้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 
ไม่ได้
ว้าว
อุ้ย
แล้วได้หน่อยแล้วสิเด็กกินแล้วเนาะของเด็ก
อืม
เข้ามาเถอะเออเอานี่มีน้ำนี่ <laughs> อันนี้ก็เอาให้น้อง อ่ะโอ้โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอากิ๊กไม่เอา
อืม
ภูมิจังแมนรู้จังแมนร้องเป็นเนาะ พูดน่ะ
สงสัยต้องซื้อมาสองชุดแล้วอ่ะบัดนี้
ใช่ไม่ได้แล้ว
เหมือนมีสองคนเนี่ยเนี่ยสองคนเนี่ย
ดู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  ดู น่ะพูดน่ะ
อ่ะเล่นด้วยกัน อ่ะไปมีนาไปเล่นในนู้นเอาใส่นี่
เป็นแบบว่ารู้จักดีใจแล้วอ่ะเออให้น้องเอานั่นน่ะลูก
ไป
กินได้นะนั้นอ่ะกะหรี่ปั๊บกับขนมเปี๊ยะที่เก็บเอนั่นอยู่ในถุงอ่ะ
อุ้ยยากไก่ ยากไก่โอ้ยไม่เจนจงภู
น้องภูมิ
มิ อืม
โอ้โหไอ้นี่นี่ อันไหนเตาเตาเตานี่เอาใส่แว่นใส่แว่นอ่ะไหนใส่แว่นดูสิไหนให้น้องใส่มีนาใส่น้องดิ ไหนใส่ให้น้อง ไหนใส่ดิใส่ให้น้อง
ไม้อร่อย
ใส่ดิ ใส่
ไม่เก๋กินข้าวยังเนี่ย
ยางเลยเกะกำลังไอ้นี่ไอ้นี่มันยุ่งอยู่นี่นี่นี่ใส่ให้น้องนี่ใส่ให้น้อง จิ้มตาซะเนาะนี่เนาะ ไหนโอ้ย อะตรวจตรวจน้องโอ้ยแม่มึงเอ้ย กิ๊ก กระจุยเรียบร้อยมันใส่ได้ลูกมันไม่ได้หักไม่ใส่ให้อะใส่ได้มันใส่ได้อยู่ อ่ะกิ๊กใส่ให้ให้ให้กิ๊กใส่ให้มา เออให้กิ๊กใส่ไม่ให้นี่ให้แม่กิ๊กใส่ให้ ให้แม่กิ๊กใส่ มันหลุดเฉยๆมันไม่ได้หัก นี่ก็ดอ จับไปนะเดี๋ยวหาย กินนม ดูการ์ตูน กูอยู่ไหนกูกู อะกูอยู่นี่โอ้ กูเหรอน่ะ กูอยู่ไหนโอ้ยตายหู หูอยู่ไหน หูน้องภูมิอยู่ตรงไหนนะ น้องภูมิหูอยู่ไหนลูก โอ้ย ไหน ไม่ใช่ หูอยู่ไหนหู หู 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 อันนั้นมันอะไรนะอันนั้นไม่ใช่หูเลยนะ หูลูกหู อันนั้นตา อันนั้นตาลูกตาคิ้ว นี่ในหูอยู่ไหนนี่หู หูอยู่ไหน อุ้ย อุ้ยหู อ๋อหูอยู่นั่นโอเคโอเคทีนี้หำอยู่ไหนหำ ไหนหำอยู่ไหนหำ ไหนหำ อุ้ย หำอยู่นี่หำอยู่นี่เหรอ หำอยู่ตรงนี้เหรอ โอ้รู้แต่อันเดียวเนี่ยนะเนาะ หุ่นหุ่นหุ่น ไหนหมดยังขวดนมให้แม่มาหมดนะหมดนมให้แม่ เอาขวดนมให้แม่มาหมดละเอาหมดละ
นอนไหมน้องภูมินอนไหม
โอ้ขอบคุณค่ะเอา ไปหยิบมาให้แม่ หยิบมาให้แม่ หยิบมา หยิบมาให้แม่ หัว เอาหยิบมาให้แม่เอาแม่ขอ เอาให้แม่นะเอาขอบคุณค่ะเอ้ยเก่งเอ้ยเก่งจังเลย เก่งไหม หนูเก่งไหม อืม โอเค
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't.